แนะนำละครใหม่ช่องเจ็ดเรื่องเสาห้าที่นำมารีเมคใหม่ แอดเกียนนะคะได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ละครเรื่องเสาห้าที่นำมารีเมคใหม่ เปิดเผยพระนางอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ไปอ่านกันเลย ไม่ต้องเดาให้เหนื่อย แอดเกียนมาแล้วจ้ะ เปิดโผเสาห้าพระนาง จินจินนะ โดนัทภัทรพล บอสชนะการ เกษพล โอ๊ตลัทธี ประกบนางเอก ทับทิมอัญญลิน เนยประภาดา เจด้าสรัญญา การเมนิสา และขอแนะนำนักแสดงน้องใหม่ การนัชชา และการพลิกบทบาทของพระเอกหนุ่มบิวณัฐพล ผลิตโดยค่ายนายบีเวอร์ฟิล์ม ซึ่งเราอยากจะบอกว่าคือแบบ cast พระเอกนางเอกออกมาได้ถูกใจเรามากเลยนะคะ เราอยากจะบอกว่าเราเดาแม่นมาก แต่เราไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เราเดาอยู่ในใจของเราเองว่าอยากให้เป็นพระเอกเซตนี้คือแบบแม่นทุกคนเลย มีพระเอกที่เราชื่นชอบมารวมตัวกันถึงหกคนในเรื่องนี้เลยนะคะทำให้ละครบูเรื่องนี้น่าดูมากๆเลย เร่งวันเร่งคืนว่าเมื่อไหร่จะ on air เลยค่ะทุกคน ส่วนนางเอกนะคะเราก็ชอบมากทั้งทับทิมแล้วก็เนยเลยสองคนนี้รวมถึงเจด้าด้วยนะคะ ส่วนนางเอกน้องใหม่ การเมนิสาเนี่ยหลายคนก็พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูเรื่องทะเลลวง เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครเรื่องแรกของเธอ ส่วนการนัชชา เธอเพิ่งได้ตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลมานะคะ ผลงานเรื่องแรกที่ทางช่องเปิดโผอย่างเป็นทางการ น่าจะคือเรื่องนี้ แต่ก่อนหน้านี้เห็นว่าเธอได้เล่นเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซด้วยนะคะ ส่วนพระเอกดาวรุ่งของเราบิวณัฐพลนะคะ เราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าภาคที่แล้วมีตัวละครที่ชื่อนี้ไหม คือเราก็เคยดูนะคะ แต่มันก็นานมาแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวดีหรือตัวร้าย แต่ดูจากภาพแล้วน่าจะไม่ใช่คนดีนะคะทุกคน อันนี้เดานะคะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะทุกคน ส่วนการจับคู่พระนางห้าคู่ก็เป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว คู่แรกนะคะ ก็คือคู่ของจินจินนะนะคะ ประกบคู่กับทับทิมอัญญาลิน คู่ที่สองก็เป็นโดนัทภัทรพล ประกบคู่กับเนยประภาดา โอลัที ประกบคู่กับเจด้าสรัญญา บอสชนะการ ประกบคู่กับการเมนิสา เกสพล ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ การนัชชา ส่วนละครเรื่องเสาห้า ทุกคนก็รู้กันดีนะคะ ว่าเคยทำมาแล้ว เป็นละครบู๊ในตำนานเลย เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ละครบู๊ที่มีเรตติ้งสูงมากๆเลยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเรื่องไหนที่ทำได้สูงกว่านี้หรือเปล่า แต่เรื่องนี้เนี่ยสามารถทำเรตติ้งตอนจบสูงถึง ยี่สิบห้า เลยนะคะ มีเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า แล้วก็ยังมีภาคสองด้วยนะคะ ชื่อว่าเสาห้า ตอนทับทิมสยาม ออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเรตติ้งตอนจบก็สูงเหมือนกัน เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งสองภาคเลยนะคะ นำมารีเมคใหม่คราวนี้ เราเชื่อว่าหลายคนก็ต้องจับตามองแน่ๆ ว่าจะสามารถทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการแคสพระนางของเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นนักแสดงน้องใหม่เพิ่งผ่านละครมาแค่ไม่กี่เรื่อง หรือบางคนก็เพิ่งเล่นเป็นเรื่องแรกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรพระเอกที่แคสมาโดยรวมแล้วนะคะ ก็ผ่านละครบู๊กันมาหลายคนหรือบางคนเพิ่งจะมาเล่น แต่เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มีละครใหม่ช่องเจ็ดแค่เรื่องเสาห้าเรื่องเดียวนะคะ ยังมีละครเย็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบนะคะ เรื่องนี้ได้คู่พระนางเคมีใหม่ เบนสันติราช ประกบคู่กับนางเอกแจมมี่ปณิชดา เรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่ายคนทีวีไทยแลนด์ ค่ายที่ผลิตละครเย็นเรื่องปิ่นภัย แต่ละครเรื่องนี้นะคะ แอดมินหลักของทางช่องเจ็ดก็คือแอดเกียนเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ข่าวเนี่ยหลุดออกมาจากทางดาราเดลี่นะคะ แต่ก็น่าเชื่อถือได้อยู่ เพราะว่าดาราเดลี่เขาก็เป็นสำนักข่าวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแหล่งข่าวเพิ่มเติม ก็คือเป็นเพจของแฟนคลับของทางช่องเจ็ดนะคะ ที่ชื่อว่าเจ็ดสีโซเซตี้ เอฟ ซี เจ็ด นะคะ เขาได้ออกมาบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมีคู่รอง เป็นพระเอกนางเอกน้องใหม่ของทางช่องก็คือสมายศศินา ประกบคู่กับบีสุกิจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทางเพจหลักของทางช่องเจ็ดหรือว่าแอดเกียนเนี่ยออกมาเปิดโผอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ และมีรายชื่อของนักแสดงนำเพิ่มเติม เดี๋ยวทางช่องของเราจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่เรานำมาฝากผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ